بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตานะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการเงินทองของต้องรู้ประจำวันศุกร์นี้ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอบคุณนะครับสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับ
ครับผม
ที่เอื้อเฟื้อนะครับ ช่วงเวลาดีๆนะครับให้กับสหกรณ์ศรัทธาชนนะครับแล้วก็สหกรณ์ศรัทธาชนนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับของ มูลนิธิศรัทธาชนการศึกษาและเด็กกำพร้าแล้วก็ยาตีมทีวีด้วยนะครับ แล้วก็เราจะกลับมาพบกันทุกวันศุกร์นะครับเวลาดีประมาณหนึ่งทุ่มตรงโดยประมาณนะครับ
อ่า
แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับอยากจะสมัครสมาชิกนะครับ
ครับ
กับสหกรณ์ศรัทธาชนนะครับหรือว่าจะมาใช้บริการเงินฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นรักษาทรัพย์นะครับหรือว่าร่วมลงทุนแล้วก็บัญชียุวชนนะครับหรือจะเป็นบัญชีฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
สามารถมาติดต่อนะครับที่สำนักงานของสหกรณ์ศรัทธาชนได้นะครับที่กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา
ครับ
แปดโมงครึ่งนะครับถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทุกๆวันนะครับ
ครับ
กับก็นะครับในส่วนของสหกรณ์ศรัทธาชนนะครับพี่น้องที่สนใจก็สามารถที่จะมาติดตามข้อมูลได้ทางนะครับ Facebook นะครับ
ครับผม
สหกรณ์สหกรณ์ศรัทธาชนนะครับ เอส เอ ที ซี นะครับแล้วก็ใน
อ่าครับ
ไลน์ แอดก็นะครับตัว แอท ไซน์ นะครับ เอส เอ ที ซี โอ โอ พี นะครับ
ครับ
ก็สามารถมาดูข้อมูลนะครับแล้วก็สามารถมาเป็นสมาชิกนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับครับมั่นคงในหลักการนะครับบริการด้วยน้ำใจปลอดภัยจากดอกเบี้ยนะครับครับวันนี้ผมก็อายุมริวันนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ หัวข้อรายการเงินทองของต้องรู้นะครับ วันนี้มีหัวข้อดีๆนะครับที่จะมาพูดคุยกับพี่น้อง
อ่า ครับผมมาแบ่งปัน
นะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาท่านเดียวนะครับก็มาหมุนเวียนวิทยากรนะครับ คุณหน้าคุณตานะครับ
ครับ
ขอเรียนเชิญวิทยากร ในในคืนนี้ครับ
ครับผม ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับก็ผม เอ่ออัลดี้มารุลีมครับ
ครับ
ก็จะมาเป็นวิทยากร
ครับ
ในค่ำคืนนี้
ครับ
แชร์เอ่อแชร์วิธีการใช้เงิน อย่างไรให้คุ้มค่า
ครับ
ให้กับ
วันนี้หัวข้อในค่ำคืนนี้นะครับแปดวิธี ฉลาดใช้ยังไงให้คุ้มค่านะครับ
ครับผม
ในเมื่อเราเป็นผู้ศรัทธานะครับเป็นมุสลิมนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีนะครับแล้วก็อัลลอฮ์อัลลอฮ์และท่านนบีเนี่ยได้สั่งใช้เราก็คือให้ใช้ชีวิตอย่างเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
อ่า
มีเขาเรียกว่าสมถะนะครับไม่ไม่ไม่โอ้อวดตะกับบรแต่ที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องเป็นคนสองโลกก็คืออยู่ทั้งโลกดุนยาแล้วก็โลกอาคิเราะห์ด้วย
อืมครับ อืม ใช่
ฉะนั้นวันนี้นะครับเราอยู่ในโลกของดุนยาเนี่ย ในทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตอยู่นะครับจนกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยจะเรียกวิญญาณของเรากลับไปหาพระองค์นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับแปดวิธีฉลาดใช้ยังไงให้คุ้มค่านะครับ
อ่า อืม ครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ
อ่าครับผม
หัวข้อก็น่าสนใจมากเลยนะครับคุณออดี้นะครับ
น่าสนใจครับเอาไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือว่าไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงของเราได้เลย
ครับบางครั้งเนี่ย อ่าอย่างอย่างเอาพูดง่ายๆอย่างอย่างเราสองคนเป็นเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือน
อ่าครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเงินเดือนประจำนะครับส่วนพี่น้องบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานประจำ
ใช่ อ่า
อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นนักธุรกิจอิสระนะครับก็จะเขาเรียกว่าต้องบริหารจัดการในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรรับกับรายจ่าย
อืม อ่า
ฉะนั้นเนี่ยบางคนอ่าบางคนนะครับออนออดี้คือสามารถหารายได้เยอะมาก
อืม
แต่ว่ารายจ่ายเยอะ
อืม
แล้วพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยมีเขาเรียกว่าอาชีพเสริม
อืม
ซึ่งในยุคอ่าพี่น้องใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องจะสังเกตได้ว่า อ่าพี่น้องหลายๆคนเนี่ย หารายได้เสริม
ครับ
จากช่องทางอื่นกันมากมาย
ใช่เพราะว่าเออรายได้ช่องทางเดียวเริ่มเริ่มไม่พอแล้ว
นะครับ เริ่มตีบ
ใช่
<laughs> นะครับเริ่มตีบ
ก็ต้องหาช่องทางอื่นมาเสริม
ครับ และบางคนนะครับรายได้เสริมเนี่ยมากกว่ารายอ่าเขาเรียกว่ารายได้ประจำ
อ่าใช่
นะครับก็เป็นสิ่งที่ตอนเนี้ยสังคมก็มีการแข่งขันกันแล้วก็มีอาชีพต่างๆนานามากมาย
ครับผม
วันนี้ครับแปดวิธีฉลาดใช้ยังไงให้คุ้มค่า
อ่า
วันนี้เราจะมาบอก skill นะครับวิธีดีๆนะครับ พี่น้องบางคนอาจจะมองว่าบางเรื่องเนี่ยมันใกล้ตัวนะหัวข้อที่เราจะพูดคุยแต่แต่บางครั้งอ่ะเราอาจจะมองไม่ถึง
อืม ใช่
คาดไม่ถึงนะครับเข็มขัดสั้น
เรามองข้ามมันไป
นะครับเข็มขัดสั้น
เข็มขัดสั้นอ่า ได้ครับวันนี้
โอเคครับมาเริ่มในส่วนของข้อแรกเลยแล้วกันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับอย่าใช้เงินเกินตัวยังไงครับคุณอาดี้
อ่า อย่าใช้เงินเกินตัวก็ ต้องบอกว่า หลายคนถ้า ถ้าได้เงินมาแล้วใช้ไปเลยเนี่ยใช้โดยไม่มีไม่มีการวางแผนหรือว่าไม่มีอะไรเลยก็คือได้มาแล้วก็เอาไปสนองนีดหรือว่าไปสนองความต้องการอยากได้อะไร
อืม ครับ อืม
ซื้อหมดเลย
ครับ
เปิดกระเป๋ามาดูอีกที
อ่า
หมดไปแล้ว
จิ้มโทรศัพท์มาปุ๊บโอ้โห ของนู่นของนี่มาใหม่ปุ๊บของมันต้องมี
โอ้โห ใช่ อ่าของมันต้องมี
<laughs> เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
ครับฉะนั้นอ่านี่แหละครับสำคัญคือเราจะต้องมี limit
อ่า
limit แล้วก็มีการเขาเรียกว่าวางแผนการเงินนะครับว่าอย่างในเดือนเนี้ยนะครับอ่าสิ่งของที่เราจำเป็นต้องใช้หรือค่าใช้จ่ายที่เขาเรียกว่าคงที่ต่างๆเนี่ย
ใช่ อืม
เราต้องมาคำนวณวางดูว่าเรามีรายรับเท่านี้เรามีรายจ่ายเท่านี้
อืม
เราจะใช้เงินยังไงให้มันเขาเรียกว่าพอดีกับรายได้ของเรานะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องมีเงินออมด้วย
อ่าใช่ครับก็อย่างที่เราเคยพูดพูดกันไปนะครับมายุคก็คือว่าได้มาปุ๊บเนี่ยก็แบ่งไปเลยแล้วแต่ความสะดวกอย่างน้อยก็ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ อ่านะครับ
เก็บไว้ออมเลย
หรือถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึงอ่าสัดส่วนที่เรากำหนดไว้อะอย่างน้อยควรจะมีสักนิดนึงออมนะครับอย่างน้อยจะได้เขาเรียกว่าฝึกเขาเรียกว่าอ่าฝึกอ่าเขาเรียกว่าความ
แล้วค่อยใช้ อ่า ใช่ครับ ฝึกวินัยในการออมครับผม
วินัยในการออมนะครับให้มันมีความสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
นะครับ ข้อนี้ก็ถามว่าทำยากไหม
อ่า ทำก็อาจจะยากนิดนึง <laughs> อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
อ่า
<laughs> ครับ แล้วก็เอ่อมีวิธีแก้
วิธีแก้
คราวนี้เรามีวิธีแก้ใช้เงินเกินตัวเนี่ยก็คือว่าตั้งสติ
ยังไงครับ อืม
ก่อนที่เราจะใช้จ่ายหรือว่าซื้ออะไร
ครับ
ตั้งสติก่อนใจเย็นๆนะ
ก็แนะนำอ่าพี่น้องเวลาพี่น้องอยากจะได้อะไรพี่น้องก็ไปอาบน้ำละหมาดก่อนนะครับแล้วก็พี่น้องก็ตั้งสติ
อ่า ตั้งสติ ใจเย็นๆ
ขอดุอาจากอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์อ่า <laughs> ถ้าสิ่งของที่มันดีกับข้าพระองค์ก็ขอให้ได้ซื้อถ้าไม่ดีก็อย่าให้ได้ซื้อนะครับ
อ่า ครับผม อ่า แล้วก็วางแผนอย่างที่บางอายุพูดไปเมื่อกี้ก็คือวางแผนอย่างเช่นเออยกตัวอย่างง่ายๆก็รายรับรายจ่ายเราว่า
อืม
มีพอหรือเปล่าถ้าถ้าซื้ออันนี้มาเนี่ย จะเหลือเงินไปถึงสิ้นเดือนไหม
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ ก็พูดง่ายๆก็คือมีความซอบัตแหละครับซอบัตอดทนอดกลั้นนะครับ
แล้ว อืม อืม ครับ
และบางครั้งอ่าเพื่อเผลอนะครับการที่เราเขาเรียกว่าอย่าใช้เงินเกินตัวนะครับ อ่าผมว่าทุกๆคนมันมีความมีความนี้ความต้องการที่จะอยากได้สิ่งของแต่ว่าวันเนี้ยเรามาฝึกเขาเรียกว่าตรงเนี้ยความอยากได้ของเราเนี่ยถ้าเราสามารถยับยั้งชั่งใจอย่างเช่นอ่าเขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับศาสนาคือเราต่อสู้กับชัยฏอน
อ่า อืม
นัฟซูของเราแล้วก็ชัยฏอนเนี่ย เราก็จะมีวัคซีนมีอีหม่านที่เพิ่มเข้มแข็งขึ้นการเงินก็เช่นกันครับถ้าพี่น้องเนี่ยมีอ่าเขาเรียกว่าสามารถที่จะ กำหนดทิศทางการใช้เงินของเราได้ไม่ใช้เงินเกินตัวเนี่ยพี่น้องก็จะมีความเข้มแข็งทางด้านการเงินขึ้นอีกด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม มีอะไรเสริมไหมครับ
แล้วก็ เอ่อ ก็มีถ้าจะเป็น เรื่องของข้อหนึ่งก็คือสัญญาณ
สัญญาณ
มันจะมีสัญญาณบอกมาก่อนว่าเราเราเริ่มจะใช้เงินเกินตัวแล้ว
ยังไงครับ อ่ามันเป็นยังไงครับสัญญาณ
เออก็คือว่าเงินมันเริ่มมันเริ่มตึง เริ่มแบบว่าเริ่มไม่พอละ
ไม่ไม่ใช่เงินแบบว่ามันอยู่แล้วมันตึง
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs>
ก็คือว่าเริ่มเริ่มหมุนไม่ทันแล้ว ต้องไปเริ่มเริ่มไปหายืมขอยืมคนนู้นคนนี้มาแล้ว
อ๋อ ขอยืมหยิบยืม
อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งของ การใช้เงินเกินตัว หรือว่าการที่เรามีเอ่อ
อืม
กู้หรือว่ายืมคนอื่นเข้ามาเนี่ย เริ่มจ่ายไม่ตรงละ
ครับ
เริ่มผัดไปหนึ่งเดือนสองเดือนแล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งสัญญาณเหมือนกัน
โอเค
ส่งสัญญาณมาบอกแล้วว่ามันเริ่มมันเริ่มไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนแล้วประมาณนี้ครับ
ครับผม ก็ผ่านไปนะครับในส่วนของ วิธีแรกนะครับอย่าใช้เงินเกินตัวนะครับต่อมานะครับข้อที่สองนะครับจ่ายเพื่อสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็จำเป็นถ้าไม่มีแล้วเนี่ยอยู่ได้ไหม
อ่าครับ อืม
นะครับอันนี้เป็นยังไงครับข้อนี้
ครับ ก็สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่เราเคยเคยเรียนกันตอนเด็กๆนะครับอายุก็คือปัจจัยสี่
อืม ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างครับ
ปัจจัยสี่มีเอ่อก็คืออาหาร
อ่า
อาหาร เครื่องนุ่มห่ม
ยารักษาโรค
ยารักษาโรคแล้วก็ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย อ่าแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยปัจจัยห้า
ใช่ อะไรครับคุณยุบ
มือถือ <laughs> มือถือ
ปัจจัยห้าอ๋อมือถือ
นะครับโอเคก็ว่ากันไปนะครับ
ใช่ อ่า
คือฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สบาย
อืม
อันเนี้ยถือว่าเราต้องไปรักษาคือมีความจำเป็นจะต้องใช้
อืม
นะครับเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออ่าอย่างเช่นอ่าสิ่งที่มัน
ใช่
อย่างเช่นที่แบบสิ่งที่มันบอกไม่จำเป็นอ่ะมีอะไรบ้างที่บางคนอาจจะแบบว่าบางครั้งอ่ะอย่างง่ายๆมุสลิมะผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีแฟชั่นเสื้อผ้า
อ่า
บางครั้งเนี่ยถามว่าเสื้อเดิมสามารถใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหมได้แต่ว่าอะไรของมันต้องมี
ได้แต่ว่าเฮ้ย หน้าหนาวเนี่ยลมหนาวมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีแจ็คเก็ตนะเธอมันจะต้องมีเสื้อโค้ท
อ่า ครับ
อ่าเสื้ออะไรนะที่ไปเขาไปเที่ยวเที่ยวอากาศหนาวหนาว
ไม่ว่าจะเป็น
North Face อ่า North Face อะไรประมาณเนี้ย
ขนเป็ดอะไรนะน้อง ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกเทรนด์ก็ต้องไปจ่ายไปเสียของเขาเรียกเสียเขาเรียกว่าเสียสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่จำเป็น
อันนี้ก็ถือ อ่าถือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ครับผม
แล้วก็มีเอ่อพวก กระเป๋าเครื่องประดับ
อ่าครับ
อะไรแบบนี้ก็ก็นับว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
และที่สำคัญครับอ่ามันจะมีสาวๆมันจะมีคำหนึ่งคำเนี้ยเป็นสิ่งที่เขามันเป็นแรงดึงดูดเขาเรียกว่าเซลล์
อืม อืม
<laughs> อันนี้อันนี้นะครับถ้าพี่น้องมีโอกาสไปห้างสรรพสินค้านะครับ เวลาเจอกระป้ายนี้นะครับมันจะเป็นแรงเหมือนแม่เหล็กครับมันจะดูดอ่า
อ่า ดูแล้วเข้าไปออโต้เลย
ดูเข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งมุสลิมก็เช่นกันอ่าบางครั้งเห็นป้ายพวกเนี้ยบางครั้งก็ล่อตาล่อใจอุ้ยของมาลดราคานะต้อง
อ๋อ <chuckles> อ่า ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
แต่ของเดิมยังมีอยู่นะ ก็ อ่ะ ก็อ่าของเดิมก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ต่อฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถอ่าทนใช้นะครับหรือว่าใช้ของที่มีอยู่ต่อไปเนี่ย
จัดไป อืม
เราก็เซฟตังค์แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะเอาไปออมหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นได้ที่มีประโยชน์มากกว่า
ใช่ อืม ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของจ่ายเพื่อสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็จำเป็นนะครับ
อืม อ่า
มีเทคนิคอะไรแนะนำพี่น้องไหมครับข้อนี้
เออ ก็คือว่าผมผมเคยอ่านมานะครับมายุคก็คือเขาบอกว่า ถ้าเรายัง ต้องไปยืมคนอื่นมา
อืม
มาใช้ในใช้ไปกับปัจจัยสี่ในชีวิตประจำเราในชีวิตประจำวันเราต้องไปยืมคนอื่นมาแบบตังค์ไม่พอเนี่ย
ครับ
มันมันเขาเรียกว่ามันสำคัญก่อนที่จะไปลงทุนอีกก็คือก่อนจะไปลงทุนเนี่ยควรจะต้องปัจจัยสี่เนี่ยต้องโอเคแล้วต้องไม่ขาดไม่เกินไม่เหลือแล้ว
อืม ครับ
ไม่ต้องไปไม่จำเป็นต้องไปยืมคนอื่นมาแล้ว
หรือง่ายๆครับถ้าเป็นหลักการศาสนาคือว่า หนี้สิน
อืม
คือเราไม่ควรจะมีหนี้
ครับ
นะครับท่านที่นบีบอกว่านบีไม่ละหมาดให้กับคนที่มีหนี้
อืมครับ
นะครับซึ่งปกติแล้วนบีจะละหมาดยานาซะห์ให้กับ พี่น้องมุสลิมทุกๆคนเลยอุมมะห์ของท่านแต่ว่าใครที่เป็นหนี้นบีไม่ละหมาดให้เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่น้องต้องต้องตระหนักแล้วก็เอามาเป็นใคร่ครวญนะครับว่าเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของฮักฮักกุลอาดัมที่อย่างผมยืมตังออดี้เสร็จแล้วผมก็ไม่จ่าย
อืม อ่า
ตามที่ตกลงว่าเดี๋ยวผมจะทยอยจ่ายออดี้นะยืมออดี้ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเดือนหน้าบางจะคืนให้ออดี้อ่ะสมมติว่าแบ่งเป็นสองงวดก็ได้
อืม อ่า
สามเดือนผ่านไปบางอายุทำเป็นหูทวนลมนะครับไม่จ่ายเนี่ยครับมันเป็นฮักแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างที่เราเข้าใจก็คืออ่าดูอาของเจ้าหนี้
อืม
แรงนะครับ
อื
อ่าดูอามุสตายับดูอาเจ้าหนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องพี่น้องต้องระมัดระวังนะครับมันมีผลต่อเรื่องของอ่าตัวเราด้วยนะครับแล้วก็ของสังคมด้วยนะครับ
ม <chuckles> อืมครับ ครับผม
แล้วก็จะเกิดปัญหาต่างๆอย่างที่เราเห็นนะครับในสังคมระบบ ทวงหนี้เจ้าหนี้ทวงหนี้โหดอะไรเงี้ย
อืม โหดมากเลย
ซ้อม นะครับก็อย่าให้ถึงขั้นนั้น
ครับ
ฉะนั้นก็กลับมาที่ตัวเราเองถ้าเราสามารถแก้ไขตัวเราเองได้วินัยทางการเงินบริการอ่าเขาเรียกการจัดการที่ดีนะครับก็จะทำให้เนี่ยอ่าความอ่าสะดอ่าสะดวก สะดวกความการอ่าเขาเรียกว่าของตัวเราเองเนี่ยแล้วครอบครัวก็
อืม
ทำดีแล้วสบายใจนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ ครับผม
ครับต่อมานะครับข้อที่สามแล้วนะครับ ดูคุณภาพก่อนราคานะครับเปรียบเทียบราคาแล้วก็ปริมาณอ่าข้อนี้ยังไงครับคุณออดี้
อืม ครับ อันนี้ก็ ถ้าถ้าพูดโดยรวมก็หมายถึงประมาณว่าความคุ้มค่า
อืม
ความคุ้มค่าแล้วก็ ไม่จำเป็นว่าของที่ราคาแพงเนี่ยคุณภาพจะดีเสมอไป
อ๋อ
บางทีว่าของราคาที่อาจจะถูกกว่าหลายเท่าตัวเนี่ย
ครับ
คุณภาพเท่ากันเลยแต่ว่า
อืม
แบรนด์
อ๋อ
<laughs> ใช่ บางคนไปยึดติดอ่ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกข้อหนึ่ง
branding อ่า ครับ
อันนี้เรายังไม่พูดถึงแล้วกันก็คือว่าก็เปรียบเทียบราคา
ครับ
แล้วก็ปริมาณเนี่ยสมมุติว่ามีสองสองอย่างเราก็เอามาเปรียบเทียบกันก่อนว่าอันไหนที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มกว่ากัน
อืม
คุณภาพเป็นยังไงต่างต่างกันเยอะไหม
ข้อดีข้อเสียอ่ะข้อดีข้อเสีย
อ่าข้อดีข้อเสีย
ราคาสมเหตุสมผลไหม
อ่าใช่
สามารถใช้งานความทนทานได้ลองทำมากไหมนะครับตอนนี้ก็เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าการวิเคราะห์แต่ว่าข้อหนึ่งที่
อืม ครับใช่
ผู้บริโภคอย่างเราต้องไปศึกษาคือไปหาข้อมูลก่อน
ครับ
ไปดูข้อมูลการรีวิวก็ได้นะครับหรือว่าดูจากเว็บไซต์ต่างๆดูว่า
อืมใช่ ครับผม
คนที่เขาใช้อ่ะ before and after เป็นยังไงบ้าง
เป็นไง feedback กลับมาแล้วโอเคไหม
และสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าพี่น้องมีการค้นหาข้อมูลพี่น้องจะมีเขาเรียกว่าวิเคราะห์ข้อมูลได้แล้วนะครับอย่างเช่น
อ่า
ถ้าเป็นในสมัยนี้เขาเรียกว่าการป้ายยา
อ่า
นะครับพี่น้องก็จะเนี่ยซื้อของได้ของดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของดูคุณภาพก่อนราคาบางครั้งของที่ราคาถูกกว่าคุณภาพอาจจะดีกว่าของที่ราคาแพงก็ได้
ครับผม อ่าใช่ครับ
นะครับ อย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าค่านิยมค่านิยมของความเชื่อน่าจะเป็น
อืม
ในสมัยก่อนที่บอกว่าของอเมริกา
อืมครับ
หรือของยุโรปดีต้องดีแพงก็ต้องดี
อืม
แต่กับการในปัจจุบันนะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตของที่มีคุณภาพทัดเทียมกับของอเมริกาและของยุโรปได้
อ่า ได้เหมือนกัน
และสิ่งที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเราสนับสนุนสินค้าของในประเทศเราเนี่ยการหมุนเวียนของ
อืม
จี ดี พี อะไรต่างๆมันก็จะหมุนเวียนไม่ออกไปเขาเรียกว่าต่างประเทศ
อ่าครับ
ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของอีกข้อหนึ่งที่จะกลับมาให้กับทาง สภาพการเงินของประเทศเราด้วยนะครับ
ครับผม
ครับต่อมานะครับข้อที่สี่นะครับไปอย่างไวนะครับ
อ่าครับ
หาช่องทางประหยัดนะครับ หาช่องทางประหยัดเซฟ มันยังไงครับ
เออก็ save ได้เท่าที่ save หรือว่าถ้า save ไม่ได้ก็อย่างเช่นในปัจจุบันก็เขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาก็จะมี
อืม ครับ
member หมายถึงว่าระบบสมาชิก
อ๋อ
หรือว่าเก็บสะสมแต้ม อย่างเช่นบางยุคเนี่ยเติมเติมน้ำมันทีเต็มถังเต็มถังเนี่ย
อืม อ่าครับ
เขาก็จะได้ point มา
อ๋อ
แล้วพอพอได้ point มาเยอะเนี่ยเขาเอาไปลดได้ใช่ไหมครับบางยุค
อ่าหรือบางครั้งในบางที่ที่เคยเห็นก็คือว่าสามารถเอาไปแลกเติมน้ำมันได้ด้วย
อ่าใช่ครับ
หรือหรือครั้งหนึ่งผมเคยเจอครับก็คือว่า อ่าเราเป็นคลับ member ของอ่าปั๊มปั๊มยี่ห้อหนึ่งไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเสร็จแล้ววันหน้าเขาจัดโปรโมชั่น
อ่าครับ อืม
เติม เติมวันนั้นรู้สึกเติมเติมห้าร้อยแถมอีกห้าร้อยอ่าเท่ากับวันนั้นผมได้น้ำมันเต็มถัง
อื ม โอ้โห
อ่าผมเจอแล้วก็เขาจะมีช่วงนั้นรู้สึกเป็นปั๊มเขาเพิ่งจะเปิดใหม่
แจ๋วเลยครับ อ๋อเป็นโปรโมชั่น
เป็นเป็นอ่าโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ๋อ ครับ
โอ้โหอันนั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็เป็นริสกีของเราที่เราได้รับไปนะครับ
อ่าครับผม
หรือแม้กระทั่งว่าอ่าสามารถใช้เขาเรียกว่า point มันเนี่ย point สะสมเนี่ยเอาไปใช้กับอย่างอื่นได้ด้วย
อ่าพอยพอย อืมครับ
เช่นเอาไปแลกซื้อของใน partner ของเขาในปั๊ม
อืม
อ่าปั๊มยุคใหม่เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ามีร้านอาหาร
อ่า
มีร้าน department store เล็กๆนะครับร้านกาแฟร้านคาเฟ่เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเอาเป็น
อ่าใช่ครับ
discount เอาไปใช้ส่วนลดกับอาหารอะไรต่างๆได้ด้วย
อ่า อืม ใช่ หรือหรือแม้กระทั่งการการจ่ายบิลไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยของของเครือข่ายต่างๆนะครับ
อืม
ก็จะมีแต้มมาให้
ครับ
แล้วก็เอาไปแลกสินค้าในเครือเขาได้เลยอย่างอย่างกาแฟเนี่ยผมเคยเจอเหลือแก้วละบาท
อืม อืม
จากห้าสิบหกสิบบาทมายุบใช้แต้มเราไปแลกเนี่ยเหลือแก้วละบาท
อ๋อ มาชาอัลลอฮ์
โอ้โหสุดยอดคุ้มแต่ว่าเขาก็จะมี limit เขานะครับว่าแลกได้กี่รอบกี่รอบ
ก็ไม่รู้ต้องเติมต้องต้องไปใช้บริการเท่าไหร่ถึงจะได้
อ่าใช่ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นการตลาดของเขาแต่อย่างน้อยเนี่ยซึ่งปกติถ้าเกิดเราอ่าไปซื้ออย่างเมื่อกี้บอกไปซื้อกาแฟหนึ่งแก้วบาทหนึ่งแก้วเนี่ย
อ่าครับ อืม
ราคาปกติสมมตินะครับห้าสิบบาท
อ่าครับ
เราจะต้องจ่ายเต็มห้าสิบบาท
อืม
แต่วันนี้ออดี้ไปซื้อ หนึ่งบาท
อ่า
ลดไปสี่สิบเก้าบาทอันนี้ก็คือการลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องได้
ครับผม
นะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ save ถ้าเกิดสามารถเราสามารถหาช่องทางพวกนี้ได้บ่อยๆ
อืม
ก็จะทำให้เรามีเงินที่เหลือขึ้นนะครับผม
ใช่ ครับ
ก็เป็น วิธีการนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะที่ได้หลายกิจการเอามาใช้ในการจัดโปรโมชั่นหรือว่าจัดเขาเรียกว่า activity ให้กับสมาชิก
อ่า อ่าแล้วก็เป็น ดึงดูดวิธีการดึงดูดลูกค้าด้วยอีกทาง
ครับผม
ครับ
ครับต่อมาอันนี้ข้อข้อที่ห้าแล้วเร็วมากนะครับข้อที่ห้าก็คือไม่ยึดติดแบรนด์
โอ้โห
แบรนด์เนี่ยต้อง ไม่ใช่สกอตนะครับ
<laughs> อ๋อไม่ใช่สกอตนะครับ
ครับผม
เออ
มันยังไงครับไม่ยึดติดแบรนด์
เรื่อง <coughs> เรื่องนี้นี่ผมว่าหลายคนหลายๆคนเลยนะผมว่าก็น่าจะมีบ้างแหละที่ว่ายึดติดแบรนด์ว่าแบรนด์เนี่ย
ครับ
สมมติสมมติเสื้อนะคุณยุ
ใส่แล้วมันแบบ
เสื้อต้องต้องแบรนด์นี้เลยอะแบรนด์แบรนด์อื่นไม่ได้ใส่แล้วคัน
ทำไมอ่ะ ไม่ไม่ซอ
ไม่ได้ แต่นี่มีมีหลายคนแล้วบางทีผมเองผมเองก็เป็นนะไม่ว่าจะแบบซื้อของไม่เอ้ยมันต้องแบรนด์เนี้ยมันถึงจะดีอะ
อ่า ครับ
แล้วก็มันทำให้อะไรทีนี้มันทำให้เราไม่สนใจอย่างอื่นเลยเราก็มุ่งมาแต่แบรนด์นี้อย่างเดียวทั้งทั้งที่บางทีเนี่ยแบรนด์แบรนด์อื่น อาจจะเป็นแบรนด์ no name ไม่ได้ไม่ได้ดังอะไรมากมายแต่ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยพอกันเลยแถมราคายังถูกกว่า
ครับ อืม อืม
แค่ว่าป้ายชื่อมันไม่ใช่แบรนด์ที่เรารู้จักเท่านั้นเอง
ครับ เพราะว่าในส่วนของมันเป็นกลไกทางการตลาดนะครับมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับมันเป็น
อ่า อ่าคือการสร้าง branding แน่นอนเขาเขาต้องสร้าง
branding
branding ของเขาขึ้นมา
เอาง่ายๆครับยกตัวอย่างโทรศัพท์มือถือแบรนด์หนึ่งที่เชื่อว่าเพิ่งจะเปิดตัวตัวใหม่ล่าสุดมาเมื่อไม่นานมาเนี่ยนะครับ
อืม
สิบสี่อะไรสิบสี่เนี่ยแหละ
อ่า
นะครับโปโปหรืออะไรกันเนี่ยคือแบบโหคนคือเวลาเขาเปลี่ยนอ่า gen ใหม่หรือว่าเปลี่ยน
อ่า
money change เนี่ยคือสั่นสะเทือนวงการเพราะว่าเขาจะมีการตลาดมีการทำ production อะไรที่แบบ
อืม ใช่
อ่าผู้บริโภคเห็นแล้วแบบมือไม้สั่นเป็นพาร์กินสันนะครับว่าต้องได้
ใช่
นะครับแต่ว่าพอเนี่ยพอออกตัวออกพอเปิดตัวมาสักระยะหนึ่งกลับกลายเป็นว่า อ่าเขาเรียกว่าคนที่เป็นนักรีวิวอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็เอามาทดลองใช้สุดท้ายก็มีการข้อดีข้อเสียออกมานะครับ
อืม อ่าเขาก็จะมีการเปรียบเทียบเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าเป็นไงรุ่นก่อนกับรุ่นใหม่
ครับ ครับจ่ายเยอะแต่ว่าไม่ได้
อืม
ความคุ้มค่าคุ้มราคาในส่วนของคนที่ใช้งานเขาบอกว่ามันไม่ได้เยอะตามที่เราต้องจ่ายไป
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับเป็นในส่วนของผู้บริโภคเนี่ยไม่ถึงกับขั้นต้องแบบต้องไป
อืม
ซีเรียสซื้อแบบตัวใหม่ก็ได้
ครับ อืม
อาจจะใช้ตัวเดิมอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
ใช่
นะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ branding เนี่ยพี่น้องก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเปรียบเทียบนะครับหรือว่า ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องซื้อของที่มีแบรนด์
อ่า อืมก็คือว่าไม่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 จำเป็นต้องยึดติดแหละคือว่าแบรนด์ไหนก็ได้
นะครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องไป
อย่างปกติออดี้น่าจะเป็นคน บางคาดว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์พวกเทคโนโลยีป่ะพวกคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ชอบชอบไหมส่วนตัว
อ่าครับผมก็ก็ก็ชอบอยู่เหมือนกันครับ
แต่ก็จะมีมันก็จะมีแบรนด์ของเราที่เราชอบติดตามดูเวลาพวก
อ่า
พวก gadget หรือว่าอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ แต่หลังๆมานี้ก็อะไรก็ได้แล้วเพราะไม่ค่อยมีตังค์
แต่แต่ถ้าเกิดอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดสิ่งนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์นะ
<laughs> อ่าครับ
แต่ว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็คุณภาพอ่าคุณภาพของมันดี
อืม
ก็ก็เหมาะสม
ใช่
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การอ่าดูเขาเรียกว่า ดูข้อมูลหาข้อมูลแล้วก็เขาเรียกว่าดูข้อดีข้อเสียต่างๆความคุ้มค่าคุ้มราคาบางครั้งอ่ะของที่แพงก็อาจจะดีอยู่แล้ว
อืม ใช่
นะครับหรือว่าของที่ถูกบางครั้งอ่ะพี่น้องไปซื้อมาพอใช้สักพักก็พัง
อืมอันนี้เราก็ต้องเราก็ต้องพิจารณาเอา
บางครั้งมันก็ อ่า ครับ
นะครับ
ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่พี่น้องต้องไปเขาเรียกว่าศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็ลองเขาเรียกว่าต้องเปรียบเทียบอะครับต้องต้องหาข้อมูลในการที่จะมาวิเคราะห์ในการตัดสินใจของเรา
อืมใช่ครับ
นะครับ branding นะครับแล้วก็ อีกอันนึงที่ที่เขาเรียกว่ากลไกทางการตลาดนะครับอย่าง บางเรียนการตลาดมาในในเมื่อตอนตอนสมัยตอนวัยรุ่นนะ
อ่าครับ สมัยรุ่นรุ่นเนี่ย
<laughs> วัยรุ่นก็จำได้อาจารย์จะบอกว่า อีกหน่อยอ่ะ พวกเธอเนี่ยจะบ้าแบรนด์กัน
อืม
ก็ตอนแรกก็ตอนนั้นสมัยเรียนก็ยังงงว่าบ้าแบรนด์นี่คืออะไร พวกคุณจะต้องซื้อกางเกงสมัยก่อนนะสมัยยุคบางเกงยีรีเกงยีรีบาตะเข็บริมแดงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเป็นที่แบบใครใครมีแล้วแบบมันแบบปังอ่ะ
ต้องกรี๊ดเลย
อ่ารองเท้าต้อง Converse Jax อะไรเงี้ย
โอ้โห
นะครับ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ไปซื้อเนี่ย มันจะมีแหล่งที่ซื้อครับอย่างเช่นมาบุญครอง
อืม อื
ก็คือจะเป็นแบบของที่แบบเข้ามาแล้วก็เขาก็จะกระจาย
อืม
สินค้าไปใช่ไหมครับต้องไปแหล่งเขาไปซื้อที่นั่นที่นี่คุณจะได้ของแท้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ นั่นแหละก็คือตอนนั้นเราก็บอกว่า มันจะถึงขั้นขนาดนั้นเชียวเหรอแต่ทุกวันนี้ครับก็จะเห็นเห็นภาพนะครับในส่วนของสินค้าทุกอย่างมันจะมี branding นะครับถ้าคุณนึกถึง
อ่า
อะไรนะอย่างอย่างฟุตบอล
อ่า
มันก็จะมีแบรนด์ดังๆครับไม่ว่าจะเป็นไนกี้ อาดิดาส
อืม
พูม่า นิวบาลานซ์หรือเยอะแยะมากมายฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีพรีเซนเตอร์มีนักกีฬาอะไรของเขาเนี่ยเป็นในส่วนของที่แบบ
ใช่ อืม
คนที่ดูเวลาเห็นแล้วแบบอยากจะมีใส่มั่ง
อ่า
อย่างพี่โด
วิดีโอนะครับ
พี่โดอะไรเงี้ยครับในอะไรต่างๆก็ทำให้
อ่า
สิ่งนี้นะครับมันเป็นกลไกทางการตลาดที่พี่น้องก็ต้องระวัง
อืม
ดูได้ครับไม่ผิด แต่ว่าอยากได้ขึ้นมาเนี่ยต้อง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 คุมคุมอารมณ์คุมใจให้อยู่นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเราจะต้องมาเขาเรียกว่าไม่ยึดติดแบรนด์จนมากเกินไป
อ่าครับ
นะครับก็ผ่านไปในส่วนของห้าข้อแล้วนะครับก็จะเหลืออีกประมาณสามข้อนะครับ อ่ามีอะไรจะเสริมไหมครับช่วงที่ผ่านมาประมาณ ห้าข้อที่ผ่านมาเอาดิ
เออก็คือห้าห้าข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่ามอง มองตัวเองและเห็นตัวเองอะว่า เรายังยังยังทำแบบข้อนั้นอยู่บางที
อืม
อย่างเช่นการเอ่อ ดูราคาก่อนคุณภาพแบบเนี้ย
ครับ
ใช่บางทีก็เดินไปมันมีวางข้างๆกันเลย
อืม
ราคาต่างกันประมาณห้าบาทหกบาท
อืม
ผมก็คิด แพงกว่ามันก็ต้องดีกว่าแหละ
อืม
ที่ไหนได้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ครับ
<laughs> เนี่ยอันนี้เราก็บางทีเราก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่า mindset ตัวเองอะแต่ว่า mind- mindset เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนกันได้แบบพรุ่งนี้เปลี่ยนไปคนเลย
ครับ
ไม่ใช่มันก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
ในการเปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนนิสัยเรา
อืม
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำเพื่อให้ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
ครับผม
ครับ ก็ผ่านไปนะครับห้าข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับในช่วงที่สองนะครับมาต่อกันอีกสามข้อนะครับ
ครับผม อ่า
ว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างที่เราจะมาฝากพี่น้องในรายการเงินทองของต้องรู้
อ่า ครับ
วันศุกร์นี้ครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการครับ
ครับ